โยงมโนป่วยจิตเขาไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดค่ะอีบ้าเออก็คือบอสนกคือเดือดมากๆแล้วก็เป็นการไปแชร์โพสต์ของทางบอสนกพงศกรค่ะพี่น้องหลังจากที่ล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะทางบอสนกพงศกรได้ทำการโพสต์ร่ายยาวแล้วก็เป็นภาพที่ว่าร้องไห้ในกระแส ปีที่ผ่านมาค่ะพี่น้องที่ที่เป็นกระแสดราม่าใหญ่หลวงใหญ่โตสำหรับคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นแหละและเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์อธิบายนะคะเพราะว่าตอนนั้นนะคน ตีโพยตีพายไปหลายทางบ้างเออไปทางนั้นทางนี้บ้างแต่ว่ามื้อนี้ บอสนกเพิ่นได้เอาภาพมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ โพสต์แคปชั่นอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นในปีที่ผ่านมาแล้วก็ภาพที่มีการฮ้องไห้นี่ค่ะพี่น้องมันคืออีหยังมันเกิดอีหยังขึ้นกับทางบอสนกพงศกรหัวหน้าคณะหมอลำเสียงวิหคแล้วหลังจากที่ทางบอสนกเพิ่นได้ออกมาโพสต์นะคะก็คือบอสโนนี่ก็คือแบบ โยงมโนป่วยจิตเออควรไปหาหมอเขาไม่ได้เป็นอย่างที่มึงคิดอีบ้าเพิ่นว่าจังซี่ บอสนูเพิ่นน่ะใจใจอยู่แล้วสำหรับคำที่เพิ่นโพสต์แต่ละคำเพิ่นเป็นคนตรงไปตรงมาเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่เพิ่นจะสื่อว่าอย่าโยงไปหาผู้นั้นผู้นี้ เฮาก็พอสิฮู้อยู่ว่าหมายถึงผู้ใดแล้วก็ไม่อยากให้เอาใครมายุ่งเกี่ยวแล้วก็ไม่อยากให้ไปก้าวก่ายถึงผู้ใดก็ตามนะคะพี่น้องเพราะว่าสาวเนยเคยออกมาบอกหลายครั้งแล้วสำหรับประเด็นนี้ว่าเพิ่นก็ ทำงานใครทำงานมันแต่ละคนก็คือ แยกทางกันแล้วแบบแยกย้ายกันไปเฮ็ดงานคนละอันแล้วบ่มีการมาโยงใส่กัน เพราะว่าโพสต์นี้นะคะทาง Facebook พงศกรนั่นก็คือ Facebook ส่วนตัวนะคะของทางบอสนกพงศกรเพิ่นได้ออกมาโพสต์นะคะประมาณว่า พี่ๆแม่ๆครับปีที่แล้วที่เห็นคลิปผมร้องไห้คลิปนี้อย่าโยงถึงใครเลยนะครับความเป็นจริงแล้วน้องๆในวงรู้ดีว่าผมทำไมถึงร้อง ที่ผมร้องไห้วันนั้นคือผมเหนื่อยประชุมลูกน้องครับมันเกิดจากความวุ่นวายภายในองค์กรมันมีคนยุแยงให้คนทะเลาะกันให้คนเกลียดหัวหน้าผมเลยขอลูกน้องให้รักกันสามัคคีกันเออพี่น้องอย่านินทาว่าร้ายกันอย่าเกลียดกันรักกันเหมือนที่ผมรักพวกคุณได้ไหมถ้าไม่ได้ผมจะเลิกทำวงและยุบวงวันนั้นติดลบจริงๆครับติดหลายอย่างเหนื่อยจนไม่อยากเดินต่อพ่อก็ป่วยตกบันไดผมอยากกลับไปดูแลพ่อมากๆครับเพิ่นมาจังซี่ครับพี่น้องเออ แล้วก็บอกเลยว่า ตั้งแต่แบกรับลูกน้องมาก็คือลูกน้องที่ไม่รักกันที่หูเบาแบบวันนั้นมันไม่ไหวจริงๆเลยเกิดความน้อยใจเหนื่อยใจเหนื่อยกายทนได้นะครับแต่คือเหตุผลที่ทำให้ผมมีน้ำตาในวันนั้นผมบ่ได้ให้น้ำไผเด้อครับเออเพราะใครจะมาจะไปมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วหัวหน้าวงแก้ไขได้เสมอและวันนี้ผ่านมาเป็นปียังมีคนมาพูดกับผมว่าสงสารผมทำไมร้องไห้กับเขาขนาดนั้นผมเลยถามกลับร้องไห้กับใครหรอครับเออแม่ บ่แม่นครับบ่เกี่ยวกับคนอื่นเลยครับ เรื่องของครอบครัวผมโดยตรง พอผมตกบันไดจนเดินไม่ได้ และแทนที่จะได้กลับไปดูแลพ่อแต่ต้องไปงาน กลับต้องรับเรื่องอะไรหลายอย่าง เออ ผมไม่รู้ ตัวผมเองก็คือแบบผมโตเป็นควายละ จะเสียน้ำตาให้มันมีสาระหน่อยครับ อย่าโยงหาใคร โยงหาพ่อผมคนเดียวจบ พี่น้อง ขออภัยค่ะคันมีการอ่านคัดของแต่จะบอกว่าสำหรับ อ่าโพสต์โพสต์นี้กับประมาณว่าในมือนั้นที่บอสนกพงศกร เพิ่นได้ฮ้องไห้นะคะแล้วก็มีการเผยแพร่คลิปออกไปเยอะแยะมากมายทางโซเชียลค่ะ แล้วก็คนวิพากษ์วิจารณ์ คนตีโพยตีพายไปมากมายบอสก็ได้บอกว่าในมือนั้นมันมีเรื่องภายในองค์กรก็คือมันมีคนมาอยู่แย่งให้คนในองค์กร สร้างหัวหน้าวงเกลียดหัวหน้าวง แล้วก็ทำให้คนในองค์กรไม่รักกัน เพิ่นกะเมื่อยนำแล้วก็พอเพิ่นตกบันไดย่างบ่ได้แต่เพิ่นก็บ่มีโอกาสได้ไปดูแลพ่อเพิ่นประมาณนี้แหละค่ะ แล้วคนในองค์กรมันก็จะมีบางพวกนะคะ บางคนที่หูเบาเชื่อคำคนที่เกลียดอ่ะสร้างหมอลำเสียงวิหคเป็นพี่น้องแล้วก็มาอยู่มาแย่งให้คนแตกข้อกันแล้วก็ยิ่งตอนนั้นมันมีดราม่าเรื่องที่ว่านางเอกเก่าออกไปนำมันเลยเฮ็ดให้แบบ คนน่ะ จับโยงประเด็นไปทั่วไปที่ว่าบอสนกพงศกรน่ะฮ้องไห้ย้อนว่ามีคนออกบ่ฮ้องไห้ย้อนว่าเสียใจบ่ที่มีคนออกไปจากองค์กร เออ แล้วเฮ็ดให้วงเป็นแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งมันก็ได้ออกมาอธิบายเนี่ยนะคะพี่น้องถือว่ามื้อนี้เป็นการอธิบายที่ชัดเจนมากๆว่าในมื้อนั้นมันเกี่ยว อ่ากับอีหยังเกิดอีหยังขึ้นกับคณะหมอลำเสียงวิหค และก็ต้องฝากไว้นะคะว่า อย่าสับไปโยงค่ะพี่น้องสาวเนยก็เห็นคือกัน เห็นข่าวมานี่เป็นปีของเสียงวิหคเนี่ย บอกข่าวมาเนี่ยตั้งแต่กระแสตอนนั้นจนฮอดตอนนี้กระแสดีกระแสลบกระแสบ่ดีเฮาก็พอสิฮู้จักเบิดก็ต้องบอกว่าถึงเราจะไม่รู้จักลึกๆจริง ๆ ไม่รู้จักว่าข้างในมันเป็นยังไงจริง ๆ ไม่รู้จักว่าแบบลึกๆแล้วองค์กรเขาเป็นอะไรเขามีปัญหาอะไรอันนี้เราก็ไม่รู้ด้วย แต่ที่เรารู้ก็คือ เพิ่นออกมาอธิบายว่าเป็นจังซั่นจังซี่แล้วก็อย่าไปโยงประเด็นถึงผู้ใดก็ตามนะคะ พี่น้องบอสนุเพิ่นก็บอกว่าอย่าโยงไปทั่วบอสนกเพิ่นก็บอกว่าอย่าโยงไปทั่ว เพิ่นให้อาจจะบ่ได้มีเรื่องเดียวก็ได้ในชีวิตเพิ่นโตเป็นควายแล้วนะสี่ผมไม่เอาเรื่องไร้สาระมาร้องไห้โดยที่ไม่มีเหตุผล และอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า อะไรที่ผ่านมาแล้วก็คือผ่านไป เพราะว่าทุกวันนี้มันก็ยังมีคนมาพูดถึงประเด็นนั้นอยู่ว่าที่บอสนกเป็นแบบนั้นแบบนี้เพราะอะไร เออ พี่น้องมันบ่แม่นจังซันอยากให้เข้าใจคือกัน นั่นแหละครับพี่น้องจนฮอดมื้อนี้ปัจจุบันก็ผ่านมาเป็นปีๆก็อยากให้พี่น้องนะคะ ฝากสาวเนยอยากฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ยังบ่ move on กับเรื่องเรื่องนี้ หรือว่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาไม่รู้ว่ามันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นก็อยากให้โฟกัสแค่ปัจจุบันก็พอไม่ต้องไปอยากรู้ว่ามันเกิดอะไร ไม่ต้องไปอยากรู้ว่าที่ผ่านมาเสียงวิหคเป็นอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเป็นเหตุดีที่สุดแล้ว ปัจจุบันเสียงวิหคมีชื่อเสียงมากๆ ปัจจุบันเสียงวิหคกระแสดีเกินต้านมากๆค่ะพี่น้อง บ่บ่มีอิหยังสามารถเฮ็ดได้แล้วตอนนี้ เพราะว่าเฮ็ดอีหยังหยิบจับหยังขึ้นก็มีแต่กระแสแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆแต่ก็ย้ำอีกครั้งว่าสำหรับภาพนี้โพสต์นี้คลิปวิดีโอที่บอสนกพงศกรหัวหน้าคณะหมอลำเสียงวิหคได้มีการร้องไห้โฮในวันนั้นหนึ่งปีที่ผ่านมา ย้ำอีกครั้งว่าไม่มีการเกี่ยวกับใครทั้งสิ้น ขอให้โฟกัสที่ครอบครัวของบอสนกนะคะ ก็คือ อย่าโยงหาใครโยงหาพ่อผมคนเดียวจบนะค่ะพี่น้องสิพาไปอ่านคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์กับบอกว่า เข้าใจ เออสำหรับบางคนก็บ่เข้าใจบอสนกเพิ่นก็ได้มาคอมเมนต์ย้ำอีกว่า อ่านโพสต์ให้เข้าใจก่อนเด้อครับจังมาเมนยังมีคนบ่เข้าใจอ่านโพสต์ในเด้อครับเพิ่นว่าจังซี่ ช่วยอธิบายด้วย เออเพิ่นแท็กเทิงบอสนุเทิงอันพระเอกเอกวิเรศักดิ์เทิงสาวออยเทิงผู้ใดก็สร้างล่ะพี่น้อง ในวงแท็กมาแล้วก็บอกว่าอธิบายซอยข่อยแน่เพราะว่ามันยังมี เอฟ ซี ที่ยังบ่เข้าใจมาคอมเมนต์ เออ เนี่ยเห็นไหม มันก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าสิไห้นำเฮ็ดหยังเนาะบอสเพิ่นว่าจั่งซี้ก็ยังมีคนไม่เข้าใจนะคะ ว่าทำไมต้องร้องไห้ เออ นี่แหละค่ะพี่น้อง มันคนไทยมันอ่านหนังสือบ่พอแปดบรรทัด เอาง่ายๆซะบอกดูแล้วคำนี้นี่อ่านหนังสือบ่พอแปดบรรทัดแล้วก็ไปตีโพยตีไพ่เอาเองผู้ลางคนเบิ่งแตะลูกก็ไปเมนแล้วบ่อ่านเพราะว่ามันยาวอีหลี เนี่ย ยาวมาก ที่สาวเนยอ่านไปก่อนหน้านั้นก็คือยาวมากๆ อ่านบ่เข้าใจพร้อมพี่น้องแล้วบอกถึงไทยถึงลาวแต่ก็อยากเข้าใจอธิบายไว้นี่แหละว่ามันบ่เกี่ยวกับผู้ใดทั้งสิ้นเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ผิดพลาดประการใดครับพี่น้องก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากมีการออกมาเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการชี้แจง ให้กับบอสนกพงศกรให้กับคณะหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้อง